สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮักบักหล้าน้อย มานะชัย สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเนาะ มื้อนี้ภูผามีเรื่องสิมาเว้า มีเรื่องสิมากระซิบกระซาบให้ฟังพี่น้อง เกี่ยวกับบักหล้าน้อยที่ เอ่อ รับบริจาคนะครับเนาะ
ฝาเฮือนเป็นตอ
เพราะว่ามี
ปวกจอผุลง
ช่องหนึ่ง มีเอ่อช่อง
สุปี
YouTube ช่องหนึ่งเขาก็
หลังคามุงสังกะส
เว้าเกี่ยวกับเรื่อง การบีริจาคว่าอ่าอาจจะผิดกฎหรืออะไรประมาณเนี้ย
ยามฝนตกมามีแต่มองหัว
แต่ภูผายังยืนยันคำเดิมว่า
ภาพความหมดหวังของคนรอบข้างลอยอยู่ในหัว
น้องไม่ได้ทำผิดกฎอะไรนะครับ เขาไม่ได้ว่าเราหรอกแต่ว่า เราอยากจะมาเล่าสู่กันฟัง
แววตาคนในครอบครัว
ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ
ย้ำบอกว่าจังได
<coughs> จริงๆการบริจาคมันก็มีกฎ
บักลา เหมือนเทวดา
มีกฎระเบียบของมันอยู่ แต่ว่าเราเราไม่ได้ผิดกฎอะไร
ขี่มาขาวมา
เพราะว่าเรา
ให้พอ
เรานำเงินส่วนที่ได้เราจะไปช่วยพี่น้อง
จงขึ้นหลังให้ฝันต่อมาไหนกราบขอผู้มีเมตตา
พี่น้องก็สิเป็น เอฟซี ของบักหล้านั่นล่ะ ถึง ถึงบักหล้าน้อยมานะ
มาหับ เป็นล
สิบริจาคเป็นอ่าบัญชีเงินของเจ้าของนะครับเนาะ
ูกมาเอิ้นไปสู่พาเฮ็ดพา
มันก็บ่ได้ผิดกฎอิหยัง
ชี้ทางปิดคราบน้ำตา
ครับ เพราะว่าเงินส่วนที่ได้มา
มือแนมบ่เห็น
ก็ถึง ผู้ประสบภัยอยู่ดี
ทางไป
แม่นบ่
ผู้บ่าวผู้พานเก็บเอาคำพอหอใส่กระเป๋า
เงินที่ได้มาก็ถึงผู้ประสบภัยอยู่ดี น้องบ่ได้เอาใส่กระเป๋าเดะ ได้เท่าใดได้เท่าใด
มาสู่มาสร้างมายาวพอได้เอาเป็นภูมิคุ้มภัย
อ่า แอดมินน้องแอดมินเพจน้องเป็นคนจัดการอยู่แล้วเนาะ บ่ได้ว่าสิ อ่า ละลาบละล้วง ยัดใส่กระเป๋าตัวเอง
อยู่ให้เพิ่นฮักให้เจ้าเอางานเว้าแทนหัวใจ
ครับเงินน้องมีอยู่แล้ว เงินน้องก็มี นี่แหละครับก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่าจริงจริงแล้วการรับบริจาคน่ะ
บ่ว่าสิไป ตกใส่ไปลามาไหว้เด้อบักลาคำแพ
ที่น้องเฮ็ดขึ้นมาน่ะ มันเพื่อ เพื่อผู้ประสบภัย
ง สิขอเอาแฮ
โดยเฉพาะเอฟ ซี ของน้องเอง
ง เอาใจ
นะครับ
เข้าสู่แทนคุณ
เป็น เอฟ ซี ของน้องเอง นะครับ
กราบตัก
แม่น้อยบ่ชื่อแม่น้อยหรือแม่หยังนี่แหละ
แฟนเพลงช่วยหนุน
อยู่ทางศรีสะเกษนะครับเนาะ
พาลุ่นให้อย่างพอแส
น้องได้ น้องได้อ่า
ง
ไลฟ์สดแล้วก็คุยกันอยู่
บ่ยานใจขาดตราบใด
พ่อภูผาก็อยู่ในเหตุการณ์
บักลายังบ่เบ
ได้ถามไถ่กันอยู่นะครับเนาะ
ิดแหง สิสู้ให้สมเขาสมแกง คือคำที่พ่อสั่งไว
มันมันเป็นอิหยังที่ อ่า ไม่น่าจะ
้
เกี่ยวกับผิดกฎหรือไม่ผิดกฎนะครับเนาะ มันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจของน้อง เพราะว่าน้องมี เอฟ ซี น้องมีพ่อรักแม่รักหลาย ถึงบ่ได้มากมายอิหยัง แต่ว่าเงินนั้นมันก็ถึงมือของ อ่า เอฟ ซี ที่เพิ่นประสบภัยอยู่แล้ว โดยเฉพาะ อ่า เอฟ ซี ของน้องนะครับเนาะ น้องเฮ็ดด้วยความจริงใจ เฮ็ดด้วยความตั้งใจนะครับนะ เอ่อ มานะทำด้วยความจริงใจ เพราะว่าที่ผ่านๆมาน่ะเอฟซี
ผู้บ่าวผู้พานเก็บเอาคำพ่อห่อใส่กระเป๋า
เดี๋ยวก็ กี่คะแนน กี่คะแนนก็ส่งให้น้องอยู่แล้วน้องก็ น้องก็นึกถึง
มาสู่มาสร้างมายาวพอได้เอาเป็นภูมิคุ้ม
นึกถึงบุญคุณที่เพิ่นเคยให้มา น้องก็ตอบแทนเป็น อ่ามันอาจจะบ่ได้มากมายมหาศาลนะครับ
ภัย
เงินอาจจะไม่ได้มากมายมหาศาล
อยู่ให้เพิ่นนักให้เจ้าเอางานเว้าแทนห
แต่สิ่งที่น้องทำ คือ คือความสุดยอดความกตัญญูที่
ัวใจ บ่ว่าสิไป
มีให้กับ เอฟซี
ตกใส่
หรือว่าพ่อฮักแม่ฮัก
ไปลามาไหว้เด้อบักลาคำแพ
ที่เคยตอบ เอ่อ สนองที่เคยเอ่อ ให้ ให้น้องได้
ง สิขอเอาแห
ได้มีเอ่อ
ง
คะแนนได้มีอะไร
เอาใจ เข้าสู่แทนคุณ
จนมาถึงเท่าทุกวันนี้นะครับเนาะ
กราบตัก
แต่ละบ้านแต่ละบ้านแต่ละหลังแต่ละ
แฟนเพลงช่วยหนุน
คนน่ะ เขาก็ให้มาน้องก็เก็บเก็บเก็บ
มาลุ้นให้อย่างพอแส
เข้าชื่อมนูญ
ง
ก็จริงอยู่
บ่ยานใจขาดตราบใด
แต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มา
บักลายังบ่เบิดแห
น้องก็จะแบ่งออกมา
งสิสู้ให้สมเขาสมแกง
ส่วนไหนที่เป็น เป็นเอ่อ เป็นบัญชีเป็นเงินที่จะต้อง
คือคำอีพ่อสั่งไว้
เอาไปให้ผู้ประสบภัย
มานะบักลาคำแพงฝากพี่น้องเบิ่งแย
น้องอาจสิบ่แม่นเอ่อ ศูนย์
ง
ศูนย์การช่วยเหลือที่ใหญ่โตนะครับเนาะ
เป็นลูกเป็นหลาน
อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น เพราะว่าน้อง
แน่เด
ทำแบบลำพังคนเดียว
้อ
ทำ ทำคนเดียวนะครับเนาะ แต่ก็ไม่ได้ว่าเป็น เอ่อ alone ตลอดกาล เป็นแบบเดียวดายตลอดกาล ก็มีแอดมิน มีพ่อ มีแม่ มีแม่ฮัก มีอิหยังอีกหลายราย หลายคน แล้วก็รวมทั้งของภูผาก็คอยเป็นกระแสข่าว คอยเป็นกระบอกข่าวให้น้อง
ผู้บ่าวผู้พานเก็บเอาคำพ่อห่อใส่กระเป๋า
นี่มันจะเป็นแบบนี้ไงนะ มันจะเป็นแบบนี้ คนอื่นเขาก็ทำเหมือนกัน
มาสู่มาสร้างมายาวพอได้เอาเป็นภูมิคุ้มภัย
เขาก็ใส่ชื่อใส่อะไรไปเหมือนกัน นะครับเนาะมันไม่ได้ผิดกฎอะไรมากมายนะครับเนาะ บ่ได้ อาจสิบ่ได้มีการแจ้งจับผิดกฎอิหยังประมาณนั้นล่ะเพราะว่าเงินส่วนนี้ก็ต้องถึงมือผู้ประสบภัยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับเนาะ
อยู่ให้เพิ่นนักให้เจ้าเอางานเว้าแทนหั วใจ บ่ว่าสิไป
ผมเห็นหลายหลายคนที่ทำแบบนี้
ตกใส่ไปลามาไหว้เด้อบักลาคำแพ
บางทีน่ะ บริจาคจริงเข้าชื่อแต่ว่าหายไปเลย อันนั้นมัน
ง
อันนั้นมันไม่เกี่ยวกับเรานะครับนะ
สิขอเอาแห
แต่ว่าน้องทำอ่ะด้วยใจใสซื่อบริสุทธิ์
ง เอาใจ เข้าสู่แทน
นะครับ รับรองแน่นอน ผมเชื่อว่ามานะเขาทำออกมาทำได้ดีมากนะครับเนาะ ทำออกมาแบบไม่มีที่ติ น้องเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่างของ ของ อ่า วาระเร่งด่วนของพ่อใหญ่โจ แกก็ทำของแก แต่ว่าแกก็ทำเป็นแบบ เอ่อ อลังการ ทีมงานอลังการอยู่แล้วของพ่อใหญ่โจนะครับ แก แก แกใหญ่โตมากมายอยู่แล้ว แกสร้างแบบทำช่วยเหลือผู้ประสบภัย ทำอยู่บ้านน้องอะไรบ้านน้องอุ๋งอิ๋งมั้ง ที่มองดูนั่นแหละครับ <coughs> ส่วนของ เอ่อ น้องมานะเราเราก็ช่วยเหลือกันทางพ่อๆแม่ๆช่วยเหลือกัน ภูผาก็จะคอยเป็นเอ่อกระบอกเสียงให้ตลอดเวลานะครับ อย่างเช่นน้องมะละน้องมานะเอ่ยมาขอเชิญชวนพ่อแม่ผู้ใจดี เอฟ ซี น้องมานะเพชรบ้านแพงลำเพลินโชว์ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี เอ่อสาวน้อยลำเพลินโชว์ร่วมชมไลฟ์สดน้องมานะเพื่อส่งขวัญและกำลังใจให้แก่พี่ๆทหารและพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษวาจั่งซี้นะครับเนาะ นั่นแหละ น้องทำออกมาได้ดีแล้ว บางคนบอกว่าดูจนจบครับ ช่วงนี้พี่ตกงานยังไม่มีรายได้ อืม เข้าใจอยู่บางคนเพิ่นก็บ่มี อย่าว่าแต่เขาเลยภูผาก็บ่มีภูผาชนเดือนซุเดือนเอาโลด สุดยอดบ่อยากสิเว้าถึงเรื่องคะแนนนะครับเนาะ จั่งใดจั่งใดก็เป็นกำแพงเป็น อ่า พลังบวก เป็นกระบอกเสียงให้น้องอยู่แล้วนะครับ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่าง ช่องใดเพิ่นสิว่าจั่งใด แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เอ่ยนามถึงน้องมานะถึงหยัง เพิ่นแค่เว้าถึงว่าการบริจาคซื่อๆนะครับ การบริจาค ถ้าใส่ชื่อตัวเองมันจะผิดกฎ แต่จริงๆแล้วมันก็บ่ได้ผิดกฎผิดธรรมเนียมอิหยังหรอก เพราะว่าเงินนั้นถึงผู้รับโดย โดย อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคนะ อืม มันโอเค ช่วงนี้อะกำลังอยู่หน้าสิ่วหน้าขวัญ ศึกข้างนอกกำลังรบกันมากมาย เราจะไม่รบกันในบ้านนะครับเนาะ เราสิบ่มารบกันในบ้านกันเอง ศึกภายนอกใหญ่หลวงแรง ทหาร ทหารทุกเหล่าทุกหน่วยกำลังสู้ศึกอยู่ภายนอก เราเป็น เอ่อ คนภายในก็ช่วยกันนะครับ เราสิบ่รบกัน เรา เราจะไม่สู้รบปรบมือกัน เราจะช่วยกันนะครับเนาะ อันใดที่มัน เอ่อ บ่ได้เหนือบ่ากว่าแรง เราก็บ่ต้องเฮ็ดให้อีกคนหนึ่งคอยกังวลใจนะครับเนาะ ต้องช่วยกัน ช่วยกัน ดักเฉกเฉกเช่นน้องมานะที่กำลัง เอ่อ ตัวน้อยๆสายป่านเล็กๆที่คอย เอ่อ ส่งกำลังใจให้ส่ง เอ่อ สิ่งของนิดๆหน่อยๆเพื่อได้ค้ำจุนผู้ประสบภัยนะครับเนาะ นี่แหละคือความหมายของว่าการบริจาคนะครับเนาะ การบริจาคของน้องใสซื่อและบริสุทธิ์พี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นสะพานบุญกับน้อง ส่งถึงผู้ประสบภัยนะครับเนาะ ผู้อยู่แนวหน้าก็ขอให้ เอ่อ พระสยามเทวาธิราชปกปักรักษา ให้อยู่ดีให้มีสุข ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าทั้งเก้าพระองค์คุ้มครองทหารไทยทุกๆท่าน บ่ว่าจะเป็นทหารเรือ ทหารบก ทหารอากาศ หรือตำรวจทหาร เอ่อ ตำรวจชายแดนแนวหน้า สุผู้สุคน หน่วยรบพิเศษของกำลังกองทัพบกไทยที่อยู่แต่ละจุดแต่ละจุด ให้มีแต่ความสุข ให้มีแต่ความเจริญ ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทุกๆท่านตลอดไปครับผม ผม เอฟ ซี ของน้องมานะและยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆคอยเป็นกระบอกเสียงให้น้องมานะและคอยให้กำลังใจทหารหาญทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับผม